คุณผู้ชมครับต่อหน้าคุณผู้ชมนี้คือต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับที่ปลูกเอาไว้นะครับเรียงกันอยู่เจ็ดแปดต้นนะครับข้างถนนเลย ครับซึ่งถนนที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นถนนที่อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับของชาวบุรีรัมย์นะครับ ตรงข้างๆนี้นะครับต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งนะครับเป็นต้นไม้ที่มีความสวยสดงดงามนะครับลำต้นของเขาก็จะมี อ่านะครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับ มีการแตกบ้างนะครับเป็นร่องเป็นร่อง นะครับ อันนี้โดนตัดนะครับ กิ่งของเขานะครับ แตกออกมาใหม่อย่างสวยเลยนะครับ จุดเด่นของต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับสมชื่อเลยก็คือดอกจะมีสีเหลืองนะครับ ออกมานี่ช่วงเวลาที่เขาออกดอกนี่ดอกเขาจะเหลืองเต็มต้นเลยนะครับคุณผู้ชม มองดูยังไงก็สวยนะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผลของเขาเวลาออกมานะครับจะคล้ายๆกับ ผลของเพกาเนาะที่ที่เป็นไอ้ตัวส่วนที่เป็นขยายพันธุ์เม็ดมันจะติดแบบนั้นนะครับถึงเวลาที่ฝักมันแตกมันก็สามารถที่จะปลิวล่องลอยไปทางอื่นได้นะครับเป็นกลยุทธ์ในการขยายพันธุ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลย นะครับนี่ครับ ท่านใดที่ชอบดอกไม้สีเหลืองๆนะครับเบ่งบานนะครับในช่วง ต้นหน้าแล้งนะครับนี่ครับแนะนำเลยนะครับเหลืองปรีดียาธรครับคุณผู้ชม